สวัสดีครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับผมนำเสนอความจริงใจนะครับมีแค่รถยนต์เท่านั้นนะครับที่เป็นสื่อกลางที่ทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ วันนี้มาพบกับนะครับรถ เอ็ม พี วี สุดหรูนะครับดาราก็ใช้นะนักการเมืองก็ใช้คนมีตังก็ใช้นะครับผมถ้ามีตังผมก็อยากใช้ครับคันนี้เลยครับ TOYOTA VELLFIRE นะครับ สองจุดห้า Hybrid ครับปี สองพันสิบแปด นะครับจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ครับคันนี้พิเศษสุดๆเลยครับเพราะว่าเลขไมล์วิ่งมาแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นซึ่งหายากมากนะครับในท้องตลาดรถ เอ็ม พี วี หรูๆแบบนี้แล้วไมล์น้อยนั่นเองนะฮะที่สำคัญรถคันนี้นะครับคู่มือกุญแจสำรองยังอยู่ครบครบสีเดิมทุกชิ้นรถไม่เคยทำสีเลยสวยปิ๊งเลยครับคันนี้เดี๋ยวไปดูกันครับว่าพิเศษอย่างที่ผมว่าเนี่ยมันจริงไหมไปดูกันครับรถคันนี้นะครับไฟหน้า Full แอล อี ดี เลยนะครับ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะฮะกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับการตกแต่งก็คือ Luxury ดีๆนี่เองนะฮะมีโลโก้ของ Vellfire นะครับแล้วก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนั้นบ่งบอกว่ามันคือรถยนต์ไฮบริดนั่นเองนะครับดวงไฟด้านหน้านะฮะมันก็จะอมฟ้านิดๆด้วยเช่นกันนะฮะมันดุดันนะมันสวยงามมันเท่นะมันมีมิตินะฮะ แล้วมันดูสปอร์ตอย่างมากเลยนั่นเองผมจะเปิดฝากระโปรงมาแล้วนะฮะ รถคันนี้วิ่ง สี่หมื่น กิโลนะครับอย่างที่บอกนะฮะฉะนั้นทุกซอกทุกมุมยังสวยงามอยู่แล้วที่สำคัญสีเดิมทุกชิ้นนะครับไม่เคยทำสีเลยอ่ะมาดูห้องเครื่องกันกล้องตามผมมาครับผมเปิดฝากระโปรงดูหนึ่งผมดูสติกเกอร์ก่อนเห็นไหมสติกเกอร์ยังอยู่เลยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับยังอยู่ครบนะครับฉนวนกั้นความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะครับเนี่ยสันลอนต่างๆนะครับเนี่ยฮะกลมก็คือต้องกลมสี่เหลี่ยมก็คือต้องสี่เหลี่ยมนะครับมีความคมนิดๆอ่าเห็นไหมไม่เคยขันมาก่อนนะครับไม่เคยโดนประแจนั่นเองฮะท่านผู้ชมลองจิกลูกยางนิดนึงนะครับไหนๆเปิดฝากระโปรงหน้าแล้วเนี่ยลูกยางของเอาพาดนะครับหรือว่า Vellfire จะอยู่ตรงนี้มีอยู่นิดนึงนะแต่ก็ยังสามารถที่จะจิกได้นี่คือความเดิมนะฮะอ่าถัดมานะครับไม่ดูไม่ได้เลยก็คือน็อตยึด ของฝากระโปรงนะครับนี่ฮะ รถสีดำจะดูง่ายนะว่ารถไม่เคยถอดไม่เคยขันมาก่อนนะฮะเห็นไหม ขยับลงมานะครับดูซอกด้านใน ซอกเดิมๆนะครับอ่ามาดู เนี่ยน็อตแก้ม น็อตแก้มด้านขวานะครับอ่าเนี่ยเดิมๆเลยนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยขันมาก่อน อ่าขยับมาคันนี้ผมจะเปิดดูคานหน้ารถคันนี้นะมันจะมีหมุดอยู่นะครับมีพลาสติกครอบคานหน้าอยู่นั่นเองฉะนั้นผมจะแกะให้ดูนะฮะ อันนี้ผมถอดน็อตไว้แล้วนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม อ่าผมจะแกะให้ดูก็คือจะเห็นถึงคานหน้าเนี่ยฮะเห็นไหมนี่คือความเดิมๆของรถยนต์นะครับคานหน้าไม่เคยแตะไม่เคยชนมาก่อนเนี่ยความกลมนะฮะมีรอยเม็ดอาร์คมีเม็ดอาร์คอยู่นี่ฮะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมีเม็ดอาร์คอยู่นะครับเนี่ยฮะ แล้วนี่คือน็อตยึด กระเดื่องฝากระโปรงก็เดิมๆอยู่อย่างนี้เลยนะฮะ ที่สำคัญนะครับดูคานบนแล้วอย่าลืมดูคานด้านล่างนะฮะรถมีคานสองตัวนะฮะเห็นไหมเนี่ยคานด้านล่างตัวนี้ ของ Vellfire คานด้านล่างจะออกโค้งๆหน่อยนะฮะ ดูดีๆจะมีความโค้งนิดๆนั่นเองอ่า ก่อนผ่านจากตรงนี้ไปนะครับผมอยากให้กล้องพามาดูที่ห้องเครื่องหน่อยนะครับ ที่ฝาสูบนะครับที่เครื่องยนต์นะครับนะฮะ เห็นไหมนี่คือรถแห้งๆเลยใสๆเลยเดิมๆเลยนะฮะไม่มีน้ำมันรั่วไม่มีน้ำมันซึมนะครับ คงสภาพยังดีอยู่มากเลยฮะบอกเลยนะฮะใสๆเลย อ่า perfect นะครับ ขยับมานะครับมาดูแก้มด้านซ้ายน็อตไม่ขยับเช่นกันนะฮะอ่ามาดูน็อตยึดฝากระโปรง ผมเลือกที่จะถ่ายกลางวันนะครับแบบนี้นะครับให้มันมีแดดเพราะว่า กล้องนะครับภาพที่ออกไปแล้วนะฮะมันจะเห็นถึงความเดิมๆนั่นเองนะฮะ แบบนี้ดีฮะผมจะสรุปให้เลยนะห้องเครื่องนะฮะท่านผู้ชม คะแนนเต็มสิบนะรถคันนี้ผมก็ให้สิบคะแนนครับหล่อเกินนะหล่อจริงๆมาดูด้านข้างต่อ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยนะครับขอบสิบหกนะครับยางโยโกฮาม่านะครับตรงปีนะครับมีสัญลักษณ์เห็นไหม ไฮบริดอ่าฮะอยู่ตรงนี้นะครับกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้นะเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับถัดมาถัดมามือจับเป็นโครเมียมนะครับเป็น keyless แล้วนั่นเองนะเห็นไหมเนี่ยปุ่มสัมผัสอยู่ตรงนี้สองขีด ปิดเปิดอ่าเป็น keyless แล้วนั่นเอง มาถึงตรงนี้แล้ว คันนี้รถสองล้านกว่านะครับออกห้างป้ายแดงสามล้านไปปลายนะฮะวิสารออโต้คาร์นะครับขาย สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะแกะอยู่ดีไม่ว่ากี่ล้านก็แกะครับ เปิดประตูแล้วนะครับดูลูกยางนะครับตามสไตล์ผมนะฮะอ่าเนี่ยลูกยางเดิม เห็นไหมเล็บจิกได้ อ่าเนี่ยลูกยางเดิมนะครับ อ่าดูชายล่าง ชายล่างก็ลูกยางเดิมนะครับประตูเดิมนะฮะเนี่ยฮะ มีสันมีรอนเห็นไหมครับท่านผู้ชม จะมีเม็ดอาร์คฝังอยู่ฮะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นะฮะนี่คือประตูเดิมสวยงามต่อมามาดูน็อตยึดฝาประตูหน่อยฮะเห็นไหม นี่ฮะน็อตยึดหมุดยึดฝาประตูนะครับทั้งตัวบนแล้วก็ตัวล่างนะครับเดิมๆนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยขันมาก่อน นะครับสวยงาม มาถึงตรงนี้ก็ต้องแกะกระดูกงูกันครับดูเม็ดอาร์คหรือว่าเม็ดสปอร์ตนั่นเอง นี่ครับเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับ เม็ดกลมๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า สวยงามครับ มองตรงนี้นะฮะมองตรงนี้จะเห็นอะไรรู้ป่ะ มองลอดเข้าไปเนี่ยก็คือจะเห็นเป็นท่อของแอร์แบ็กนั่นเองนะฮะจะฝังอยู่ด้านใน อ่า ด้านบนเสร็จแล้วมาดูชายล่าง ชายล่างนะฮะเม็ดอาร์คยังคงอยู่นะครับที่เสา B นะครับเหมือนเดิมนะสวยงามกล้องเห็นไหม อ่ากล้องเห็นนะ โตโยต้าจะมีแผ่นเพจอยู่ตรงนี้ อ่าเนี่ยครับท่านผู้ชมแผ่นเพจตรงนี้สำคัญนะ นี่ฮะ สังเกตดีๆนะแผ่นแผ่นเพจเนี่ยกล้องอาจจะจับภาพไม่เห็นนะครับดูด้วยดูด้วยตาเปล่านะฮะมันจะเป็นสีดำนะครับขอบด้านข้างเนี่ยนะฮะเขาแปะมาอย่างดีนะครับมันจะมีสีฟ้าๆอมหน่อยๆนั่นเองทั้งสี่ด้านเลยนะครับนี่คือเดิมๆแผ่นเพจจะบอกอะไรบ้างนะครับก็จะบอกว่ารถคันนี้นะครับโมเดลนะครับโมเดลอะไรนะครับ Engine ก็คือเลขตัวเครื่องนะครับ frame นะครับก็คือเลขตัวถังนั่นเองครับ อ่าสวยงาม ต่อมาประตูสไลด์ตัวนี้ก็เป็น keyless แล้วเหมือนกันนะ อ่าเห็นไหมแปะนิดเดียวก็เปิดเองเลย นะครับ เสา B มาดูด้านนี้นะดูกระดูกงูชายล่าง อ่า เนี่ยเดิมเดิม เดิมเดิมๆเลยนะมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะ มีกรล็อกประตูนะครับคงสภาพเดิม อ่ะมาดูรางประตูหน่อยนะ เปิดเม็ดอาร์คแล้วก็จะเห็นรางประตูนะ อือหือเห็นไหมเห็นเม็ดอาร์ค อ่าสวยงามนะฮะ ดูด้านนี้ครับท่านผู้ชมจะเห็น อ่าผมหยุดออกด้านนอกดีกว่านี่คือน็อตนะครับของประตูสไลด์นะครับเห็นไหมเดิมๆเลยไม่เคยถอดไม่เคยขันมาก่อนนะฮะในซอกนี้ก็จะมีเม็ดอาร์คอยู่ อ่าเนี่ยฮะสวยงาม ประตูเดิมนะครับไม่เคยถอดไม่เคยขันนะครับ ตัวนี้ทางเลือกเชื้อเพลิงนะครับที่เติมได้นะแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้านะครับ อี ยี่สิบ เติมได้ครับเห็นความสวยงามของบั้นท้ายเจ้า Vellfire ไหมฮะท่านผู้ชมลองมองเข้าไปดูนะฮะตัวนี้เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับไฟเบรกนะครับไฟเลี้ยวก็ แอล อี ดี นะฮะที่สำคัญโครเมียมจะเป็นตัวใหญ่มากนะฮะคาดกลางนะฮะแล้วก็มีโลโก้โตโยต้านะครับโลโก้โตโยต้านะครับจะมีสีฟ้าบ่งบอกว่าเป็นไฮบริดนั่นเองนะฮะ ตรงนี้ ตัวอักษรเป็นชื่อรุ่นนะครับว่า Vellfire นะครับ ด้านขวานะครับตัวนี้ก็คือจะบ่งบอกว่ารถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ อี โฟร์ ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองครับท่านผู้ชม สวยนะ ดูสวยดูสปอร์ตดูหรู โอเคเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดดูภายใน เปิดฝาท้ายนะครับท่านผู้ชมฝาท้ายเนี่ยสามารถกำหนดตำแหน่งได้นะครับตามสัดส่วนส่วนสูงนะครับของผู้ใช้งานได้นะครับตัวสูงตัวต่ำนะครับสามารถปรับได้นั่นเองนะฮะอ่ะมาดูความเดิมมีสติกเกอร์อยู่เห็นไหม อ่าความเดิมมาดูลูกยาง อืมนี่คือลูกยางเดิมนะฮะ ฝาท้ายเดิมน็อตยึดฝาท้ายนะครับเห็นไหม เดิมๆเลยด้านซ้ายเดิมอ่ะด้านขวาเหมือนกันไหม เห็นไหมเดิมเหมือนกันนะ นี่คือเดิมเหมือนกันเลยสวยงาม นะครับ อ่ามาดูร่องน้ำ นี่คือเขาเรียกว่าร่องน้ำนะครับน้ำผ่านนะฮะ อ่า ร่องน้ำนะฮะตรงนี้เห็นไหมเนี่ยความเดิมเลยนะฮะจะมีแผ่นพลาสติกใสๆนะครับแปะอยู่นะครับเนี่ยฮะ เพื่อรองรับลูกยางนะครับจาก ประตูบานท้ายนั่นเอง นี่คือเดิมนะฮะเบาะแถวที่สามนะครับถ้าเราไม่มีคนไปด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะดึงขึ้นมาแขวนได้นะครับแล้วก็เก็บของสัมภาระของเราต่างๆได้นะครับรถรุ่นนี้มียางอะไหล่หรือเปล่ามีนะท่านผู้ชมมีอ่าเดี๋ยวพาดู นี่ฮะอยู่ตรงนี้ นี่ฮะอันนี้เขามีพรมนะเจ้าของเดิมเขาใส่พรมมานะอ่าเดี๋ยวผมโยนพรมไปปึ๊บเนี่ย อันนี้ที่เก็บของเห็นไหม นี่ที่เก็บของได้กว้างขวางเลยนะเหมือนเป็นหลุมเลยใส่รองเท้าใส่อะไรก็ได้นะจีปาถะนะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใส่ใส่ของได้นะอ่านิดหน่อยนะฮะยางอะไหล่อยู่ด้านนี้ นี่ ชแวบ อ่านี่คือยางอะไหล่นะอยู่ด้านนี้นะไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะ อืมเห็นไหม เห็นดุมแม็กไหม เดิมๆเลยนะไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนเลยนั่นเองนะฮะ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นยางอะไหล่ฉุกเฉินนะครับที่จะพาเรานะครับไปปั๊มน้ำมันนะครับหรือว่าไปอู่ปะยางได้นั่นเองครับท่านผู้ชมโอเคสวยงามมา อีกด้านหนึ่งอ่ะประตูด้านนี้ คีเลตเหมือนกันนะฮะ ผมไปไวหน่อยนะอ่าแกะดูเม็ดอาร์คเดิมๆนะเม็ดอาร์คคงอยู่ครับ อ่าด้านบน เห็นไหมครับ อ่าเดิมๆเลย สวยงาม ผมจะลองขึ้นไปนั่ง มีแอร์ ตัวนี้นะจะไม่ใช่เบาะมิกกี้เมาส์นะครับท่านผู้ชมนะฮะจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับนุ่มนวลนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับ มันเหมาะกับลูกค้าบางรายลูกค้าบางรายนะครับที่มีครอบครัวมีลูกนะครับเบาะแบบนี้นะครับสามารถใส่คาร์ซีทได้ง่ายกว่านะครับดูดีกว่านั่นเองนะครับฉะนั้นลูกค้าบางรายนะครับก็จะไม่ได้ชอบเบาะมิกกี้เมาส์เสมอไปนะฮะอีกอย่างหนึ่งคันคันนี้นะเบาะเป็นแบบนี้มันสามารถที่จะขึ้นง่ายลงง่ายไม่เกะกะไม่เหมือนว่ามีอะไรขึ้นมาตั้งอะไรแบบนี้ไงครับสามารถที่จะเด็กๆวิ่งผ่านได้เลยนะฮะ ด้านหลังนั่งสบายไหม ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้นะ คนนั่งหลังนะครับแถวที่สองนะครับจะได้รับความสะดวกสบายมากที่สุดนั่นเองนะฮะ ไม่มีปัญหาเลยนั่งสบายมากครับ มี ambient light ด้วยนะตัวนี้มี ambient light ด้วยนะฮะเปลี่ยนเฉดสีได้นะครับมีเครื่องฟอกอากาศ นาโนนี่ฮะมีตัวฟอกอากาศด้วยนั่นเองนะฮะตรงนี้ให้อะไรมาบ้างนะให้ที่เก็บของมานะ ให้ที่เก็บของมานั่นเองอ่ากว้างขวางนะครับคุณพ่อคุณแม่นั่งสบายเลยนั่นเองนะฮะ นอนยังได้เลยปรับนอนยังได้เลยอืม โอเคนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน นะด้านหน้านะครับท่านผู้ชม ผมดูขอบประตูก่อนเหมือนเดิมนะ ขอบเดิม อ่าเนี่ยมีรอยเล็บจิก อ่าดูชายล่าง เดิมๆนะครับมีสันมีรอนเห็นไหมมีเม็ดอาร์คอยู่นะครับสวยงาม อ่าดูลูกยาง ดูกระดูกงูนะฮะ เห็นไหมครับมีเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ชัดเจนนะครับตรงนี้ มีสติกเกอร์นะฮะรถโตโยต้าอย่างที่บอกนะครับมีสติกเกอร์อัตราเติมลมยางนั่นเองนะฮะ อยู่ตรงนี้ ด้านบน อ่าเม็ดอาร์คสวยงามนะครับเดิมๆกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยรถวิ่ง สี่หมื่น โลนะฮะ จุดสำคัญนะครับหยิบอุปกรณ์ของคุณขึ้นมานะฮะไฟฉายนั่นเอง นะฮะดูว่ารถคันนี้เคยผ่านการลุยน้ำมาหรือเปล่าจมน้ำมาหรือเปล่านะครับซับในด้านล่างนะครับ แกนคันเร่งแกนเบรกนะครับแล้วก็แกนพวงมาลัยเป็นสนิมหรือเปล่านะครับรางเบาะเป็นสนิมหรือเปล่าต้องดูด้วยครับ โหตรงนี้เดิมๆนะครับสวยงามนะครับก้านเบรกก้านคันเร่งนะครับเดิมๆนะครับซับในเดิมๆนะครับจมูกสัมผัสนะครับไม่มีกลิ่นอับชื้นนะ อ่ามาดูรางเบาะ รางเบาะก็อยู่ในสภาพที่แบบว่าเดิมๆเลยนะครับวัสดุเดิมๆนะครับไม่เป็นสนิมนะครับใสๆเลยมีรอยแต้มสีอยู่ด้วยนะฮะจาก คิว ซี นั่นเองจะให้เสร็จสมบูรณ์นะครับต้องไปทดลองขับกันครับ ไปครับ โอเคนะครับ มาอยู่ในตำแหน่งของผู้ขับขี่นะฮะ ทัศนวิสัยดีนะเพราะว่าเป็นรถสูงนะครับ เบาะนั่งสบายนะครับพวงมาลัยจับได้กระชับมือนะฮะกระจกด้านข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายและขวานะครับ มองได้ชัดเจนนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนจริงนะครับเดี๋ยวจะลองความเร็วนะครับดูว่าช่วงลงช่วงล่างเป็นอย่างไรนะครับมีความนุ่มนวลนิ่มนวลไหมนะฮะเพราะว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะสูงนั่นเอง แต่เขาว่ากันว่านะ เป็นรถ เอ็ม พี วี นะครับที่ขับดีนะครับช่วงล่างดีนะครับนุ่มนวล โอเคเดี๋ยวผมจะลอง ทำความเร็วหน่อยนะฮะท่านผู้ชม รถค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง นะฮะพวงมาลัยจับสบายนะเบามืออืม ชอบครับ นี่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะฮะท่านผู้ชม หนึ่งร้อยสี่สิบ นิ่มๆเลยนะมือเดียวเลยฮะเห็นไหม ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ก็ยังมือเดียวอยู่นะ ร้อยเจ็ดสิบ โอ้ก็ยังมือเดียวอยู่ เห็นไหม นี่คือรถใหม่นะครับ ช่วงล่างดีพวงมาลัยแม่นนะฮะศูนย์ดีมากนะครับรถวิ่ง สี่หมื่น โลเองนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเมื่อสักครู่นี้ผมขับมือเดียวนะ ช่วงล่างไม่ต้องห่วงเลยรถใหม่นะครับ ยางเยิงเดิมนะฮะ รถคันนี้จอดแปลกๆ อ่าคันนี้มาดูอุปกรณ์ที่ TOYOTA VELLFIRE คันนี้นะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับมีอะไรกันบ้างนะฮะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับทั้ง ทั้งวงเลยนั่นเองนะครับมาพร้อมกับระบบมัลติฟังก์ชันนะครับแผงประตูด้านขวามือนะครับมีปรับกระจกนะครับออโต้ทั้งสี่บานเลยนะฮะ มีปรับ ปุ่ม central lock นะครับมีปรับ กระจกนะครับปิดกระจกนะครับ push start อยู่ด้านขวานะครับตรงนี้ที่วางแก้วซ่อนอยู่ นะ ในตำแหน่งที่ ไม่เหมาะสมผมบอกให้เลยนะครับจุดวางแก้วของไม่ว่าจะเป็น Toyota Alphard หรือว่า Vellfire พอวางแก้วไว้แล้ว มันจะบังกระแสลมนั่นเองนะครับบังกระแสลมจากแอร์นั่นเองนะ เรือนไมล์นะครับเป็นแบบเข็มนะครับ อ่าตัวนี้ติดตั้งอุปกรณ์ที่ดีมาให้นะครับนั่นก็คือ Lane Assist นะฮะแล้วก็ แล้วก็เรดาร์นะครับเตือนการชนด้านหน้าด้วยนั่นเองนะฮะอ่ามาคอนโซลกลางนะครับติดตั้งจอขนาดสิบนิ้วให้มาด้วยนะพร้อมระบบนำทางนะครับ ขยับลงมานะฮะตรงนี้เป็นระบบแอร์นะฮะเป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์อิสระนะครับซ้ายและขวานั่นเองนะฮะ มาถึงตรงช่วงเกียร์นะครับคันเกียร์นะฮะตรงนี้จะเป็นลายไม้นะคอนโซลตรงนี้จะเป็นลายไม้นะฮะสวยงามนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับ อ่ามีปุ่มอ่า อี วี Mode นะครับมีปุ่มกันลื่นไถลมีปุ่ม Eco Mode ต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีที่พักแขน อ่า มีซันรูฟนะครับ อ่าอุปกรณ์ control จะอยู่ตรงนี้นะฮะเปิดปิดประตูซ้ายขวานะครับประตูสไลด์นะครับด้านผู้นั่งด้านแถวที่สองนั่นเองนะฮะแล้วก็เปิดซันรูฟ ได้ด้วยนะฮะที่ปุ่มตรงนี้เลยนะฮะ นี่ก็คือคร่าวๆนะครับของ TOYOTA VELLFIRE นะครับ สองจุดห้า Hybrid ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นรถโมเดลปี สองพันสิบแปด นะครับจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับรถคันนี้คู่มือกุญแจสำรองอุปกรณ์ครบๆนะครับสีไม่เคยทำสักชิ้นเดียวนะครับ ท่านใดที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะครับอย่างที่บอกไปครับคลิปผมเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับดูคลิปจบแล้วสามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับกับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับหรือใครอยากจะเข้ามาทดลองขับขี่ก็ได้นะครับยินดีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับจุดสังเกตง่ายๆเลยก็คืออยู่ตรงข้ามกับสมาคมชาวปักใต้ครับวิสารออโต้คาร์ตัวเบอร์เริ่มเลยนั่นเองครับท่านผู้ชม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสวยขับดีนะครับสมรรถนะเยี่ยมนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างยังใหม่อยู่นะครับเลขไมล์น้อยนี่คือรถยนต์ที่มีคุณภาพจากวิสารออโต้คาร์นะครับออกห้างป้ายแดงนะครับหรือว่าราคาสั่งเข้ามานะครับตัวนี้อยู่ประมาณสามล้านกลางๆนะครับวันนี้วิสารออโต้คาร์นะครับของเราขายแค่สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เกินราคาที่ผมตั้งขายอยู่แล้วครับเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนั่นเองนะครับรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับท่านใดที่สนใจอยู่นะครับที่หารุ่นนี้อยู่นะครับไม่ควรพลาดครับดาราใช้นักการเมืองใช้สสใช้คนมีเงินใช้ถ้าผมมีเงินผมก็อยากใช้ถ้าคุณมีเงิน ควรใช้ครับรถคันนี้ยังไงผมก็ต้องนะขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ที่เราจะนำรถที่มันมีคุณภาพดีๆแบบนี้นะครับออกมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมในคลิปต่อไปนั่นเองนะครับวันนี้ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ